พอนอนศีรษะถึงหมอน จับอานาปานุสติเรื่องต้องกำหนดรู้ลมหายใจเขาออกภาวนาพุทโธตาม ให้ใจเข้านึกว่าพุทให้ใจออกนึกว่าโธ เพียงคู่เดียวเท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัท ก็ปรากฏว่ามีชายคนหนึ่งเข้ามาทางประตู แต่อย่าลืมว่าประตูนั้นใส่กลอน เข้ามานุ่งกางเกงขาสั้นเป็นคนผิวขาวล่างเนื้อเต็ม จะว่าท้วมก็ไม่เชิงท้วมเป็นคนเนื้อเต็ม ใส่เสื้อสีขาวสีสั้น หน้ามีกระเดียดไปทางเจ๊กนิดๆท่าทางคล่องแคล่วว่องไวมากเดินเข้ามาถึงก็มายืนอยู่ข้างเตียง อาตมาก็มอง ดูแล้วก็จำไม่ได้ว่าเป็นใครท่านผู้นั้นก็ยิ้ม ท่านก็ยืนเฉยแล้วท่านก็ยิ้มท่านมองท่านก็ยิ้มอาตมามองอาตมาก็ไม่ยิ้ม เพราะว่าไม่รู้ว่าใครกันแน่คือจิตสงสัย ถามจึงถามว่าท่านคือใคร ท่านผู้นั้นก็บอกว่าเมื่อสักครู่นี้ท่านพูดถึงใคร ท่านบอกให้ใครมาคุ้มครองเรื่องผีของท่าน ก็บอกกับท่านว่า อาตมาพูดถึง พระเจ้าตากสินมหาราช แล้วก็เลยบอกว่าในเมื่อท่านนึกถึงพระเจ้าตากสินผมนี่ก็คือพระเจ้าตากสินจึงมา ก็ถามว่านี่พระเจ้าตากสินจริงๆหรือยังไง ท่านสามารถสงสัยตอนไหน ก็บอกกับท่านว่าพระเจ้าตากสินจริงๆทำไมแต่งตัวเป็นกุ้ยข้างถนนแบบนี้ล่ะ นุ่งกางเกงขาสั้น ใส่เสื้อแขนสั้น ท่านก็เลยถามว่าพระราชาน่ะจำเป็นต้องทรงเครื่องพระราชาตลอดวันอย่างนั้นใช่ไหม ไม่มีพระราชาองค์ไหนจะแต่งเครื่องพระราชาทั้งกลางวันทั้งกลางคืน เวลานี้มันเป็นเวลาไพรเวท ก็บอกกับท่านบอกว่า ความจริงถ้ามาในนิมิตแบบนี้ ควรจะมาในรูปของพระราชาทรงเครื่องพระราชาครบถ้วน เพราะว่าไม่มีความจำเป็นในการหนักหรือการลงรัง ถ้ามาได้ก็แสดงว่าพระเจ้าตากสินไม่ได้ตกนรก ท่านบอกว่าใช่ผมไม่ตกนรก ถามว่าทำไมจึงไม่ตกนรก ผมก็เลยบอกว่าผมตายในขณะที่ผมบวช ก็ถามว่าเขาบอกถามว่าเขาว่า พระรัชกาลที่หนึ่ง สั่งประหารชีวิตใช่ไหม ท่านก็ยิ้มแต่บอกว่ารู้มาจากใคร แล้วก็ทำไมถึงไม่จำ ถามว่าจำอะไร บอกจำเรื่องเก่าที่นึกถึงเรื่องเก่าๆให้ดีสิ จำได้ไหมว่าสั่งใครใครสั่งให้ฆ่าพระเจ้าตากสิน แล้วใครรับพระเจ้าตากสิน แล้วเข้าไปส่งพระเจ้าตากสินที่ นครศรีธรรมราช ให้ไปอยู่ในถ้ำเวลานั้นพระเจ้าตากสินบวชเป็นพระ พอท่านพูดเท่านี้ก็งงหมด บอกไม่รู้ เวลาโน้ไม่รู้เวลานี้รู้ไม่ได้เพราะเวลานั้นเป็นโรคกระเพาะท้องมันอืด แต่ก็ไม่เคยคิดในเรื่องนี้ท่านก็บอกว่าเอางี้ก็แล้วกัน ถ้าว่าท่านสงสัยว่าผมไม่ใช่พระเจ้าตากสิน ท่านต้องการให้แต่งตัวกษัตริย์ผมก็จะแต่งตัวกษัตริย์ให้ท่านเห็น แล้วท่านก็เลยแต่งตัวเป็นกษัตริย์ ทรงเครื่องกษัตริย์พร้อมมูลบรรดาท่านพุทธบริษัท ท่านมีความงามสง่ามากพระเจ้าตากสินมหาราชท่านมาเวลานั้นเป็นเวลาหน้ายังหนุ่มๆอยู่ รู้สึกว่าเป็นคนค่อนข้างสวย ลักษณะเพียบพร้อมทุกอย่างลักษณะบริบูรณ์ดีมากมีการคล่องแคล่ว และท่านก็คุยต่อไปท่านบอกว่าเรื่องผีไม่ต้องกังวลนะครับ อยู่ในเขตนี้ผมขอยืนยันว่าผมจะคุ้มครองท่าน ไม่ยอมให้ผีและไสยศาสตร์ใดๆมาทำอะไรกับท่านได้เลย ก็ถามท่านว่าเวลานี้ท่านอยู่ที่ไหน ท่านก็ตอบว่าเวลานี้ผมยืนอยู่คุยกับท่านไอ้เราก็โง่ ถามว่าตายแล้วไปอยู่ที่ไหน ท่านตอบว่า ท่านเจริญกรรมฐานแล้วใช่ไหม ก็บอกว่าใช่ ลองดูที่ว่าผมอยู่ที่ไหน นี่ผีกับคนทะเลาะกัน พอพูดเท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัทเวลานี้หมาหอนอีกแล้ว ยินเสียงหมาเข้าไมโครโฟนหรือเปล่าก็ไม่ทราบ หมาหอนกันใหญ่ ก็เลยบอกก็เลยกำลังใช้กำลังใจนิดหน่อย ก็เลยบอกว่าตามภาพที่ปรากฏกับใจ ว่าพระเจ้าตากสินตายจากความเป็นพระเวลานั้นพระเจ้าตากสินปรารถนาพุทธภูมิ เวลานี้ในปัจจุบันเกิดชั้นดุสิตใช่ไหม ถ้าบอกอย่างนี้มันก็ดี พูดถูกพูดตรงอย่างนี้ก็ดี แต่ควรจะรู้ต่อไปที่ว่าพระเจ้าตากสินไม่ตาย แล้วใครทำให้พระเจ้าตากสินไม่ตาย ก็บอกไม่รู้ ท่านก็เลยบอกว่าท่านเล่าประวัติความเป็นมาบรรดาท่านพุทธบริษัท ท่านก็เล่าความเป็นมาว่าพระเจ้าตากสินจริงๆท่านไม่ได้ตาย แผนทุกอย่างเป็นแผนของท่านทั้งหมด รอหนึ่งเป็นผู้รับแผนด้วยความจำเป็นและจำใจ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งรอหนึ่งกับพระเจ้าตากสินฆ่ากันไม่ได้แน่ เพราะพระเจ้าตากสินเป็นเจ้าพระเจ้าอยู่หัวเป็นเจ้านายของรอหนึ่ง แต่การที่สองก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เล็ก แต่การที่สามอยู่วัดกันมาด้วยกัน แต่การที่สี่ ต่อมาเบื้องหลังรับราชการทำงานรบร่วมกันมาประการที่ห้า พระเจ้าตากสินเป็นลูกเขยของรัชกาลที่หนึ่ง เพราะลูกสาวของรัชกาลที่หนึ่งคนหนึ่งไปเป็นชายาของพระเจ้าตากสิน ถ้าท่านรู้อย่างนี้ก็จะคิดว่าฆ่ากันไม่ลง และแผนจริงๆที่ไม่ฆ่ากัน พระเจ้าตากสินต้องออกก็เพราะว่าเป็นหนี้ เจ้าสัวเมืองจีนเขาจะเข้ามา เขาเรียกว่าเขาจะเข้ามาทวง หนี้ ไอ้เงินต้นท่านก็ไม่พอดอกเบี้ยชำระที่ชำระก็ไม่พอเขาจะเอาทั้งต้นทั้งดอกเบี้ยแล้วก็กู้กันใหม่ ก็มีความจำเป็นจำใจต้องสละราชสมบัติ วางแผนให้รัชกาลที่หนึ่งกับพระราชวังบวร เวลานั้นเมืองเขมรแข็งเมืองพอดี ไปตีเมืองเขมร ให้นำลูกชายทั้งสององค์ไปด้วย เพราะถ้าตีเมืองเขมรได้ลูกชายของฉันเธอไม่ต้องเอามา ให้ครองเมืองเขมร แล้วเธอกลับเข้ามายึดพระนคร ท่านก็บวชและแกล้งทำเป็นคนสติฟั่นเฟือน แต่ว่าพญาสันให้ไปทวงหนี้ ทวงสวย ที่อยุธยากลับไปคบคิดกับบรรดาชาวทหารในอยุธยา กลับมาจับพระเจ้าตากสิน พญาสันนี่โง่มาก ในที่สุดพระยาอภัยซึ่งเป็นหลานรัชกาลที่หนึ่งอยู่นครราชสีมา ยกทัพมาจับพญาสันบุรีฆ่า แล้วก็ปล่อยพระเจ้าตากสินให้อยู่ตามสบายในเมื่อรัชกาลที่หนึ่งเข้ามา ทราบว่าทางเมืองกรุงเทพวุ่นวายก็ไม่ได้ตีเขมร เมื่อกลับเข้ามาแล้วก็มี ก็พักทัพ อยู่ที่ทางบางกะปิ ยังไม่เข้ากรุงเพราะยังไม่ทราบว่าในกรุงเป็นยังไงกันแน่ ในที่สุดก็มีคนไปเชิญให้เป็นพระเจ้าอยู่หัว มาถึงที่วัดสะเกตที่เรียกวัดสะแกก็สระผมที่นั่นจึงเรียกว่าวัดสะเกต หลังจากนั้นก็เข้าพระนคร ลีลาในตอนนั้นก็เป็นของไม่ยาก ก็มีการประกาศว่าต้องเป็นปราบดาภิเษกคือฆ่าพระราชาองค์ต้น ต้องก่อน แล้วขึ้นราชาภิเษกใหม่ทั้งนี้เพราะอะไร เพราะไปทั้งสืบสันตติวงศ์ ที่ต้องชำระหนี้เขา อันนี้เป็นเรื่องโกงหนี้กัน เมื่อสั่งฆ่าก็เอานักโทษที่ต้องประหารชีวิตนั่นแหละ ใส่ถุง การฆ่าพระเจ้าอยู่หัวนี่ไม่ใช่ฟันคอทิ้งเขาใส่กระสอบทุบด้วยท่อนจันทร์ แล้วใครจะรู้ว่าไอ้คนที่จะโยนกระสอบต้องมาเป็นใคร ท่านในที่สุดก็พาช่วยคณะก็พาพระเจ้าตากสินท่านต้องการไปอยู่นครศรีธรรมราช ก็ไปอยู่ในถ้ำที่นครศรีธรรมราชเวลานี้ยังมีปรากฏอยู่ ใครไปก็ได้ชาวบ้านก็รู้เขาจะพานำไป แล้วลูกชายพระเจ้าตากสินขององค์โตค่อยเป็นเจ้าเมืองนครศรีธรรมราช องค์รองลงมาก็เป็นพ่อค้าสำเภา ท่านเล่าให้ฟังตอนนี้แล้วก็ท่านก็คุยเรื่อยไป คุยกันตั้งแต่เวลาทุ่มเสร็จ ไปถึง 5:30 ท่านก็บอกว่าเวลานี้มันใกล้สว่างแล้วครับ ผมจะต้องลากลับ ถ้าถามว่าผีแล้วว่าไง ถ้าบอกผีไม่ต้องกลัวทั้งกลางวันและกลางคืน ต่อไปไม่จำเป็นต้องเห็นผมอีกผมป้องกันแน่นอน เมื่อท่านจะกลับก็เลยบอกว่าอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวก่อน มาที่นี่ไม่มีสตางค์ใช้เลย มีสตางค์ติดกระเป๋ามาแค่20 บาทไอ้เงิน20 บาทนี่ติดกระเป๋าเป็นประจำ เงินที่มีอยู่ประจำตัวมีเท่านี้ คือมี20 บาทก็เพราะว่าคิดว่าจะเดินทางไปไหนจะได้ไปได้นอกนั้นสร้างวัดหมด สร้างวัดบ้างเลี้ยงพระหมดบ้างบางเลี้ยงพระบ้างหมดไป ท่านถามว่าจะเอาอะไร ก็เลยบอกท่านบอกว่าเวลานี้คนเขาเล่นหวย3 ตัวกันมีหวยไหม3 ตัวบนก็ได้2 ตัวล่างก็ได้ ท่านก็บอกว่าสมัยเรา ใช้ศัพท์ว่าสมัยเรา สมัยเราเราไม่เคยมีหวยประเภทนี้ ถามท่านว่าทำไมถึงใช้ศัพท์ว่าสมัยเรา คำว่าเรานี่หมายว่าเคยเกิดร่วมกันท่านก็บอกว่าใช่ สมัยนั้นท่านกับผมก็เกิดในสมัยเดียวกัน แต่ถ้าว่าท่านพุทธบริษัท อย่าเล่าเรื่องรายละเอียดเลยนะ อาจจะเกิดในเวลานั้นอาจจะเกิดเป็นลูกชาวทุ่งชาวนาชาวป่าชาวดงก็ได้ ชาวอะไรก็ได้ชาวได้ทั้งหมด แต่ไปเกิดสมัยเดียวกันแต่ว่าสมัยนั้นไอ้หวย3 ตัว2 ตัวประเภทนี้ไม่มีมีแต่หวยกขอ ท่านบอกว่ามันมีแต่หวยกอขอนี่ไอ้หวยประเภทนี้ไม่มีผมก็เลยไม่รู้ เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ผมบังเอิญมีสตังค์ติดกระเป๋ามา25 สตังค์ ท่านก็ฟักสตังค์โยนลงไปใต้เตียงเห็นเลข25ชัด แล้วท่านก็ลากลับ พอตอนเช้าหลานชายคือ จ่าเอกสุนทรสังสุวรรณเวลานั้นเวลานี้เป็นเรือเอก ก็พันจ่าเอกกุหลาบนึกนามสกุลไม่ออก ก็มาหาโดยเฉพาะอย่างยิ่งจ่าเอกสุนทรเธอรู้อยู่ว่าอาตมาเคยเจอกรรมฐานรู้เลขหวย แต่เวลานั้นเลิกเรื่องหวยแล้วมันจะป่วยมันจะตายอยู่แล้วจิตใจสบาย จิตใจสงบเรื่องการรู้ไม่ต้องการรู้ ก็เป็นว่าเธอก็มาถามว่าเมื่อคืนมีอะไรบ้างครับหลวงอา ก็เลยตอบว่าเมื่อคืนนี้พระเจ้าตากสินมาหา เธอก็ถามว่ามีอะไรบ้าง แต่ว่าเรื่องอื่นคุยไม่ได้ เพราะมันเป็นเรื่องความลับ ถ้าขืนคุยไปข่าวออกไปหลวงอาก็กลายเป็นคนบ้า เป็นว่าพระเจ้าตากสินยืนยันว่าท่านเป็นพระเจ้าตากสิน ท่านก็เล่าความเป็นมาตามที่ได้ฟังเมื่อกี้นี้นิดหน่อย แล้วบอกว่าหลวงอาเกิดในสมัยนั้น แต่คงจะเป็นลูกชาวนาจนๆอยู่ข้างนอก เพียงให้รู้ว่าเวลานั้นมีแต่เลข จับยี่กี เขาไม่มีเลขท้าย3ตัวขอเลขท้าย3ตัวท่าน เขาบอกผมไม่มีแต่ว่ามีสตังค์มา25 สตังค์ เอาเหรียญสลึงแต่มันเป็นเลข25 สตังค์ โยนลงไปใต้เตียง พอเขาฟังเท่านั้นปรากฏว่าข่าวตอนเช้าบรรดาท่านพุทธบริษัท ข่าวมันไปเร็วจริงๆตอนเช้าปรากฏทั้งโรงพยาบาลทั้งในโรงพยาบาลนอกโรงพยาบาลรู้ข่าวกันเต็มไปหมด ไอ้ข่าวอะไรนี่ไม่สำคัญเท่าข่าวหวยข่าวซัดดำนี่ยังไม่แน่นอนนัก ฟังกันไปฟังกันมายังไม่แน่นอนแต่ข่าวหวยนี่แน่นอน เป็นนั้นว่า เธออาตมาเองก็ไม่รู้ว่าเป็นหวย เธอตีกันทันทีว่า25นี่ต้องเป็นคู่ล่าง เลขท้าย2ตัวข้างล่าง เล่นกันทั้งหมดจะว่าหมดโรงพยาบาลหรือเปล่าก็ไม่ทราบ <coughs> เล่นกันหนักจริงๆปรากฏมีจ่าเอกคนหนึ่งถูก ได้เงิน1ถุงข้าวสาร แล้วก็สอบข้าวสารลองคิดดูเท่าไหร่ ได้แบงค์ใบละ100 1ข้าวสอบข้าวสาร ในที่สุดเธอก็ลาออกไปนั้นไม่รู้ชื่อจ่าอะไรจำไม่ได้ เป็นจ่าเอกเขาไล่ฟังแต่ไม่เคยเห็นหน้า ก็รวมความว่าเรื่องพระเจ้าตากสินในเวลานั้นก็คุยกัน จำภาพได้ชัด ว่าภาพพระเจ้าตากสินกับภาพที่เขาปั้นนั้นหน้าไม่เหมือนกันแน่ จึงเอาหน้าภาพนั้นมาปั้นที่วัดท่าซุงในเวลาปัจจุบัน แต่เรื่องนี้มันก็แปลก เวลาเขาปั้นเฉยๆธรรมดาธรรมดาท่านเจ้าของก็มาติน่นแต่งนี่ ให้แต่งตรงนั้นแต่งตรงนี้เอาภาพตอนที่ตีฟันฝ่าข้าศึกจากอยุธยา ออกไปทางด้านชลบุรี เมื่อตอนที่เป็นปูนจริงๆสีปูนเหมือนมาก